สบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่ที่ นะครับ โอ้ศูนย์คชศึกษาครับ เนี่ยครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ โอ้เป็นปองเป็นปองเป็นปองเป็นกองเป็นกองเป็นกองครับ นี่เลยครับ วันนี้รีบใช้ได้เนาะ รีบใช้ได้ก็จะ ครับขึ้นลิฟต์นะครับ เดี๋ยวเรารอดู นะครับ มาบางวันถ้าไฟไม่พอก็ ไม่ขึ้นเนาะออกกำลังกายนะครับ วันนี้มากับท่านนายกสมาคม
สวัสดีค่ะ
ท่องเที่ยวสุรินทร์ด้วยนะครับ ช้างมาแล้วครับ ช้างแสนหูครับมาแล้ว ไปเลย ครับพี่น้องตอนนี้เขาจะขึ้นลิฟต์ด้วยนี่ ขึ้นไปกี่ชั้นครับ 5ป่ะครับ กดเลข5ครับ กดเลข5ครับ นี่ครับอู้ลิฟต์ขึ้นไปแล้วครับ ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5โอ้สวยมากครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห มา หอดูช้างครับ อันนี้เขาเรียกว่าหอเบิงสร้าง ว้าว โอ้โหถึงแล้วครับชั้น5ครับอันนี้ครับ โอ้โหหอเบิงสร้างครับพี่น้อง อุ้ยเดี๋ยวลงไปเห็นสร้างบ่เห็นอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ หอดูช้างก็พามาเดินดูนะครับ พามาเดินดู บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ หอดูช้างเคยขึ้นมาไหมครับ
ยังเลยค่ะ
นี่ไม่เคยเนาะ
ยังหายใจเต้นตึก
เฮ้ย นี่พ่อเคยขึ้นมายังครับ ไม่เคยเลย
ตรงไหนล่ะ
วิววิวนะครับวิววิว เคยขึ้นมาไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
โอ้สวย สวยนะ
โอ้สวย ขึ้นทีก็เดินเลยค่ะ
คนสวยลงขั้นผู้ใหญ่ข้างบน
อ๋อ
ค่ะคนสวยใช่ไหมคะ
ไปครับ
สวยกิ๊กเลย
เดินครับ
คนสวยอยู่ล่างใครสวยอยู่ล่าง ใครกว้างอยู่บน
ค่ะ
คนสวยเดินเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมเล็งก่อนนะมา
ผมเล็งก่อน
โอ้ผมก็
เอากล้องไหนคะกล้องไหนก่อน
โอเคครับกล้องนี้นะครับ1 2กี่รูปครับ โอเคครับ1 2ขออนุญาตนะครับ
ครับนี่ครับตากล้อง ส่องไปก็จะเห็นวัดป่าเจียงนะครับมุมนี้
เฮียถ้าถ่ายมุม
นี้คือไม่คือจบเลยนะเฮีย
ใครอยู่ก็ตายเฮีย
กินกันแม่
นี่ครับ นักท่องเที่ยวจาก บุรีรัมย์นะครับมาเที่ยว
3รูปนะครับ1 2 3
นี่ครับชั้น 5 ก็
ไม่เต้นกลางข้างบนได้ไหมครับ
สวยนะครับ
อากาศดี
จิ๋วอยากมากางมากเลยค่ะ
แจ๋วเลยนะครับ
อ๋อ มาดูดาวเนาะครับ
ช่วงที่เราประกวดถ่ายภาพอะครับ
ผมมาอยู่
มาอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้โห สุดยอดเลย รู้สึกยังไงครับ รู้สึกยังไง
รู้สึกเหนื่อยมากค่ะ
เปลี่ยนไปกิ้งลงแล้วครับ
ไปเราก็เดินลงก็ได้ปะ
เขาลงลิฟต์กัน
เอาเฮีย เอาลงลิฟต์บ้างเราไม่เคยลงลิฟต์
ไป
มันใช่ไหมเนี่ยเฮียเดินขึ้นแล้วลงลิฟต์
นะครับทีนี้ก็จะลงแล้วนะครับ มาทั้งหมด 5 ชั้นนะครับ มองเห็นครับ
ไปเดินลง
มองเห็นตาราง อันนี้มองเห็น เรือนช้างด้วยครับ
พี่บอกว่าลิฟต์นี้แทบไม่ค่อยได้ใช้ แข็งแรงใช่ไหม
ข้างล่างก็มีช้างรอไว้แล้วนะครับ 2 เชือกนะครับ รอไว้ นะครับ นี่เรียกว่าหอดูช้างนะครับ หอดูช้าง ชวนคนมาเที่ยวให้หน่อยครับ
ไม่ให้สคริปต์หนูคิดเลย
นี่ในฐานะที่เป็นคนหน้าตาดี
ยังไงก็มาอย่าลืมมาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างสุรินทร์กันด้วยนะคะ มีอะไรดีๆ เยอะเลยที่ยังไม่เคยเห็น ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขนาดนี้มีสคริปต์
ถ้ามีสคริปต์จะขนาดไหน
ฝากช่องผมด้วยหน่อย ฝากช่องโตโต้โตโต้สโนแยมครับ
ฝากแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องโตโต้สโนแยมด้วยนะคะ
โอ้ ยขอบคุณครับ
โยหนูอายแล้วเนี่ย
นี่ไง
ขนาดอายนะครับเนี่ย เนี่ยตอนนี้ก็ลิฟต์ก็มารับเราแล้วนะครับ
ไปเชิญ
ไปครับ ไปครับ เชิญครับ ไปแล้วครับ เราจะดูความหวาดเสียวครับ ก็ลงไป ไปแล้ว ตอนขึ้นก็จะรู้สึกอย่างหนึ่งตอนลงวิววิวไหมครับ
ตอนขึ้นนี่เหนื่อยครับเดินเราเดินขึ้นมานี่เราเดินอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ โอ้
ไม่น่าโดนหลอกมาเลย
ใช่เฮียแหละหลอก
นี่หลอกนี่แล้วยังเดินขึ้นมาด้วยไงก็เลยไม่ผิดไงถ้าหลอกแล้วไม่ขึ้นมาด้วยนี่คงจะผิดนะ
ไหนยะถึงแล้วครับ
4 1.
4 4 1ไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับ
Doors
ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็มาถ่ายรูปกับช้างกันครับ <coughs> จะทันไหมครับ ทันไหมครับ ทันไหมครับ
ข้างบนนี้นะครับ
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสอง
นี่นะครับ1 2 3นะครับนับประวัติไซจักเทีย นี่แหละครับ ก็คือความงดงามของ ElephantWorld นะครับ สุรินทร์นะครับ ท่านไหนที่ เห็นแล้วก็เชิญมาเที่ยวครับ สุดยอดไหมครับ
เยี่ยมครับ
เยี่ยมเลยนะครับ โอ้โห
ใช่ไหมไทเท่
<laughs> สุดยอด สุดยอดเลยครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
สุดยอดเลยนะครับ เราไปดูใกล้ๆครับ ไปด้วยกันไป
ไปด้วยกันเจมเราไปด้วยกัน
ตลอดอะพี่ ผมเป็น standby ตั้งแต่26ไปรับเขามา
อันนี้ชื่ออะไรครับ ทองคำ ทองคำ ทองคำบ่ งานจ้า ทองคำทองคำ
ไอโชว์แบบเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นโชว์แบบภาพเมื่อกี้ที่เขาทำ
ท่องเที่ยวยามเย็น
หัวใจ
อ๋อ
อันนี้เป็น excuse me
อยู่ตรงกลาง มาถ่ายคู่หน่อยมา เพราะว่าตอนนี้แม่น้ำถ่ายให้ฉันหน่อยมาขออนุญาตครับ
โหดมาก ใช้เมียถ่าย
เอาแน่นอนสิ
หนึ่งสอง
โอ้
ให้เขายืนคุณแจ็คกี้ยืนตรงนี้เลยค่ะ
ขอสลาไฮโยด้วยครับ ไม่ได้หรอก
นี่
อ่ะเสื้อแดงมานี่สลาไฮโยมามามาโอ้ใช้ขวา มา
พี่หนูหล่อจริง
กอหน่อยกอหน่อยกอหน่อย เออ
บอกให้ช้างฟาดสักที
โอ้
ขอบคุณมากครับ
นะคะเชิญคุณแจ็คกี้เลยค่ะ
อ่ะเจ๊กี้มา
เดี๋ยวอีกรูปหนึ่งค่ะ
ครับอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง นี่แหละ
ให้เงินเขา
เออ
ตามรู้ไว้นะ
เจ๊กี้เจ๊กี้อ่ะ ขออนุญาตครับมาซ้ายขวาเออ สลาไฮโยสลาไฮโยเออ
แขนได้ไหม
สลาไฮโยด้วยควงแขนเฮ้ยโอกาสเดียวนะเออขออนุญาต เออผูกกันไว้ก่อน โอ้โห
โอ้
วันเดี๋ยวถ่ายเดียวไหมวัน
โอเค เชื่อหนาแล้วต่อคิวเพิ่นว่าแซงคิว
อีกรอบหนึ่งนะคะ Stand in the middle please
โอเค
นี่คันพีชี
อย่างเงี้ยจะได้โชว์นะ
เฮียหนูสุดยอดละ
โมเดลอุ้ยสวยมากเลยอ่ะสองสาม
ต้องให้เห็นยอดด้วย
สวยมากเลยอ่ะถ่ายไหมคะถ่ายไหมสวยสวยจริงสวยจริง
เฮ้ยถ่ายผมบ้างเด็ก แต่ไม่ใช่บ้านเราวันมอวันมอ
ครับ